โอเคครับ สวัสดีครับ Gadgetdoor Channel นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ ในช่วง Unbox แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวตัว Kpad เนาะตัวนี้ โอเค จะเริ่มเปิดให้ดูนะครับว่าให้อะไรมาบ้าง โอเคครับ เปิดมานะครับ จะเป็นตัวเครื่องเนาะ อันนี้ อึ๊บ นี่ตัวเครื่อง แดน นี่เป็นขนาด 10 นิ้วนะครับ 10.4 ต่อมาให้อะไรมาอีก นี่นะครับ ก็ให้สายUSB นะครับ Type C มา แล้วก็ให้เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็คู่มือเนาะเหมือนเดิมเลย ตัวเครื่องตัวนี้นะครับอยู่ที่ 5,099 บาทเนาะถ้าในราคา Daily Sale ปกติเนาะ แต่ถ้าในราคาในวัน double หรือว่า Flash Sale ก็จะมีราคาที่ลดลงไปตามขั้นบันไดของ Price List ของ Alldocube นะครับ โอเค มาเริ่มกันที่ดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ 10.4 นิ้ว ลำโพง 2 จุดนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ถ้าถือเป็นแนวนอนเนาะ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับสายชาร์จเป็น Type C มีปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงด้านข้างเนาะ ตัวนี้ มีซิมนะครับ ใส่ซิมได้นะครับ สามารถโทรเข้าออกได้เนาะ ตัวนี้ รูปลักษณ์ถือว่าบางนะครับ น้ำหนักก็พอประมาณไม่น่าจะเกิน 400 กรัม งานก็ละเอียดพอใช้ได้นะครับสำหรับงานประกอบทุกอย่างถือมือเดียวก็ได้ 2 มือก็ได้นะครับ นี่ความบางดูความบาง ต่อไปมาดูกันว่ารุ่นนี้ให้อะไรมาบ้าง มาเริ่มดูการใช้งานของตัว Alldocube Kpad นะครับ ตัวนี้รองรับ 4G 2.4 ปกติเลย ดูนะครับให้อะไรมาบ้าง ก็ให้มาตามปกตินะครับ ที่จะให้มาพิเศษก็จะมี Reader นะครับสำหรับใครที่อยากอ่านหนังสือเนาะขาวดำแล้วก็มีแคสหน้าจอมีโหมดประหยัดพลังงานเนาะมีธีมมืดนะครับสำหรับคนที่ชอบเปิดให้ดู อ่ะ โอเค มันจะเป็นธีมสีดำเนาะ ประมาณนี้ครับตัวนี้ในคลิปนี้เราจะมาเน้นการใช้งานจริงนะครับ ว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับดูการสัมผัสความไหลลื่นนะครับ ก็ยอดเยี่ยม เดี๋ยวลองใช้งานกันดูนะครับ หลักๆลอง YouTube ก่อนเลย โอเค สำหรับรายละเอียดหน้าจอตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 2,000 คูณ 1,200 นะครับ เป็น Full View Display นะครับ View High End Fully Laminate นะครับ มีความชัดแจ๋ว สีก็ถือว่าสดใสพอใช้ได้นะครับ ก็ดูคลิปดูอะไรได้ยาวๆเลย เดี๋ยว จะลองเปิดลำโพงให้ฟังนะครับว่า คุณภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพง2ตัวนะครับ สร้างมาให้แบบดูแนวนอนแหละเพราะสองข้างแล้วเสียงก็จะเข้าหาตัวuser คนใช้นะครับจะเป็น feel แบบ surrounding stereo นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับแอป YouTube สำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อไปดู YouTube ดูคลิปอะไรก็ยอดเยี่ยมครับสำหรับ ตัวนี้สำหรับแอปต่อไป แอปอะไรที่เพื่อนๆใช้ประจำนะครับก็น่าจะเป็นแอปแบบพวกแบงก์อะไรอย่างนี้เนาะ แอปพวกแบงก์อ่ะก็สามารถดาวน์โหลดได้ เพราะมีบางตัว สำหรับค่ายจีนนะครับบางตัวไม่สามารถดาวน์โหลดได้เนาะแอปแบงก์ธนาคารอะไรเงี้ยครับอันนี้เป๋าตังอะไรโหลดได้หมดเลย เนาะ ดาวน์โหลดได้เห็นไหมครับดาวน์โหลดได้ปึ๊บ ผมโหลดไปละเป๋าตัง นี่ <coughs> สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่มีติดอะไร ประมาณนี้ โอเค คร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆ login กันเอง ก็คือสรุปก็คือสามารถใช้งานได้เนาะต่อมาแอปที่ใช้งานจริงๆก็แอปช้อปปิ้งนั่นเองใช่ไหมเพื่อนๆต้องใช้แหละแอปช้อปปิ้ง ลองเข้า Lazada ก่อนเลย นี่ ลอง search สิ นี่ ก็โอเคนะครับมีความแบบ full view อ่ะเนี่ย ความไหลลื่นการแบบเลือก การดูกันต่างๆนานาก็ถือว่าโอเคนะครับแอปต่อไปอะแอป Shopee ลองดูทั้ง2แอปเลย นี่ไงอู้วันนี้มี flash sale ด้วย นี่ เห็นเปล่า สีคมชัดมากนะครับดู สีเขียวแบบ ชัดแจ๋ว ทำให้เห็นภาพแบบชัดแจ๋วเลย มีความไหลลื่นนะครับไม่มีแบบกระตุก ตัว Kpad ประมาณนี้เนาะ โอเคครับแอปต่อไป ก็ต้องดูหนังใช่ไหม ก็ต้อง Netflix เดี๋ยวลองเปิด Netflix ให้เพื่อนๆดูเนาะ โอเค สำหรับ Netflix
This is not a coincidence. This is a plan. In one move, the bishop took out her lead competitor and her lead investigator.
โอเคครับก็ถือว่าดูหนังได้ สุดยอดเนาะ ให้อรรถรสได้อย่างดีเลยแล้วก็ บวกกับแบตที่ให้มา 6,000 มิลลิแอมป์นะครับก็น่าจะแบบดูได้สัก 3-4 เรื่องอะครับก็เต็มอิ่มอะ 3-4 เรื่องวันหนึ่งก็น่าจะแบบสุดๆแล้วจริงๆ เดี๋ยวเราจะลองมาดูแอปสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อไปใช้งานเนาะอย่างเช่นGoogle Sheet อะไรแบบนี้ เดี๋ยวลองดู ว่าเป็นอย่างไร เนี่ยครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับ Google Sheet เนาะ ปึ๊บพิมพ์งานเนี่ยครับปึ๊บใส่ Excel ก็ถือว่าเหมาะนะครับเนี่ยสำหรับแป้นพิมพ์ที่ให้มาก็ถือว่าใหญ่มากๆเนาะไม่ต้องเพ่งสายตากันมากในการพิมพ์เวลาใช้งานนะครับประมาณนี้ อันนี้จะเป็น Word แบบ Google Word เนี่ยครับจะพิมพ์งานหรือพิมพ์อะไรก็สามารถทำได้หมดนะครับ แบบนี้ โอเค เป็นไงครับ สะดวกสบายใช่ไหม พกพาง่ายด้วยนะครับเนี่ย ไปวางแล้วก็พิมพ์งาน ฟังเพลงนู่นนี่นั่น สุดยอดครับตัวนี้ สำหรับใครที่อยากเพื่อใช้งานเพื่อเล่นเกมเนาะก็เกมนี้ก่อนเลยซูบ้า ดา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  นะครับการรีเฟกหน้าจออะไรก็ถือว่า ไม่มีสะดุดนะครับ แบบ คมชัดจริงๆ ไอ้หมูอะไรเงี้ยหมู โอเค จบกันไปนะครับเกมซูบ้า โอเคครับสำหรับเกมต่อไปนะครับจะเป็นเกม Flag ก็คือเกมนี้มันมาก
Base is under attack. Base is under attack. Triple frag. Frag test.
ครับเป็นไงบ้างครับการใช้งานนะครับที่ผมใช้งานให้เพื่อนๆดูเนาะกับเจ้าตัวนี้เลย Alldocube Kpad นะครับที่งบประมาณ 4,600 ถึง 5,000 บาทนะครับแล้วแต่ช่วงแคมเปญเนาะตัวนี้จะให้แรมมาอยู่ที่ 4 GB นะครับรอมมาอยู่ที่ 64 GB นะครับแบตให้มาอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมนะครับย้ำอีกทีก็คืออึดมากๆถือว่าใช้งานได้แบบคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆไม่ว่าจะใช้เรียนใช้ทำงานใช้เพื่อความบันเทิงเล่นเกมทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะครับก็ถือว่าคุ้มจริงๆสำหรับตัวใหม่ตัวนี้ Alldocube Kpad นะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการจะซื้อก็คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอยากจะฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับถ้ามีปัญหาหรือมีคำถามอะไรก็เม้นเข้ามาถามได้เลยนะครับทางเรายินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับเจ้าตัวนี้ Alldocube Kpad ครับ